นะครับลองอีกใบหนึ่งนะครับ อันนี้อีกใบหนึ่งลองทดสอบดูนะครับอีกกล่องหนึ่งนะครับส่งมาเหมือนกันทำใหม่นะครับดูซิว่าจะติดไหม ติดนะครับเห็นไหมครับ กล่องอีกใบก็ติด นี่นะครับเบอร์นี้ครับ นะครับบาร์ไททันนะฮะไททันปีสองพันสิบสอง นะครับกล่องใบนี้เหมือนกันกล่องใบที่สองนะฮะ ใช้รถคันเดียวกันเสียบเข้าไปติดนะกันนะฮะ นะครับ อีกแล้วครับท่าน ไฟไม่โชว์ นี่ใบที่สองเหมือนกัน นะครับไททัน นะครับไม่ใช่พาเจโร่นะครับไททันเห็นไหมครับ ไฟก็ไม่โชว์ นะครับไฟก็ไม่โชว์นะครับ โอเคครับสวัสดีครับ